หลังจากที่พระเอกสามารถผ่านชั้นแรกมาได้แล้ว ในตอนนี้เส้นทางมันก็ยังอีกยาวไกลนะครับ กว่าจะครบ สามสิบหก ชั้นนั่นเอง ซึ่งพลังที่พระเอกได้จากชั้นนี้ มันก็จะเป็นลูกแก้วจิตวิญญาณ ที่จะสามารถเสริมสร้างความแข็งแกร่งทางด้านร่างกายได้ ในตอนนั้นเองถ้าเกิดว่าดูดซับเข้าไป มันจะช่วยเสริมพลังให้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมอย่างแน่นอน ในตอนนี้พระเอกก็ไม่รอช้านะครับทำการดูดซับพลังลูกแก้วจิตวิญญาณนั้นเข้าไป ซึ่งเพียงแค่พระเอกได้ดูดซับมันแค่นั้นนะครับ มีพลังออร่าอันมหาศาลโผยพุ่งออกมาทั่วบริเวณรอบๆเลยทีเดียว แม้แต่กระทั่งแม่นางผู้สงสารผู้นี้ ตัวเธอนั้นก็รู้สึกตกใจเหมือนกันนะครับ ในด้านความแข็งแกร่งของเพกถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบในตอนนี้อยู่เพียงแค่ระดับกันร่มปานเท่านั้น แต่ทำไมถึงมีออร่าพลังที่แข็งแกร่งขนาดนี้ เพียงแค่ระยะเวลาไม่นานพระเอกก็สามารถดูดซับได้สำเร็จนะครับ ซึ่งแม้แต่กระทั่งพระเอกเองก็ยังสัมผัสได้เลย การเปลี่ยนแปลงพลังของเขา ดูเหมือนว่ามันจะเปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อยนะฮะ แต่สุดท้ายก็ยังอยู่ในระดับกันร่มปานเหมือนเดิม และหลังจากนั้นพวกเขาก็ได้มุ่งเดินทางกันต่อไป ซึ่งทางด้านของห้องควบคุมนะครับก็จะมีหญิงสาวผู้สงสารอีกคนหนึ่งนะครับ ตัวเธอก็จะเป็นคนที่คอยควบคุมดินแดนต่างๆทั้ง สามสิบหก ชั้นที่อยู่ยังสถานที่แห่งนี้นะครับ ในตอนนั้นเองตัวเธอได้เห็นการเปลี่ยนแปลง เหมือนกับว่ามีคนสามารถผ่านทะลุมาได้ ตัวเธอนั้นก็รู้สึกตกใจเหมือนกันนะครับ ในตอนนี้ก็ต้องรีบหาสิ่งกีดขวางมากมาย เพื่อหยุดคนคนนั้นเอาไว้เหมือนกัน เพราะถ้าเกิดว่าผ่านไปได้ง่ายแล้วล่ะก็ อาจารย์ของเธอก็อาจจะลงโทษอีกครั้งหนึ่งก็เป็นได้นะครับ ในตอนนี้ก็ต้องหาทุกวิธีทางในการหยุดคนคนนั้นเอาไว้ ซึ่งคนที่เธอนั้นสัมผัสได้นะครับ มันก็ไม่ได้ใช่ใครที่ไหน จะเป็นทางด้านของพระเอกของเรานั่นเองนะครับ พระเอกในตอนนี้มุ่งเดินทางมาถึงยังสถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งสถานที่แห่งนี้มันก็จะเป็นสถานที่แห่งภาพลวงตา ต้นไม้ใบหญ้าพืชพันธุ์สิ่งมีชีวิตต่างๆที่อยู่ยังสถานที่แห่งนี้ เหมือนกับว่ามันเป็นภาพวาดเลยทีเดียวนะครับผม แต่การที่พวกเขานั้นเข้ามายังสถานที่แห่งนี้ มันก็ไม่ได้มีเพียงแค่พวกเขาแค่คนเดียวนะครับ เพราะก็ดูเหมือนว่าจะมีทัพโสผู้หนึ่ง ตัวเขาก็ได้มุ่งเดินทางเข้ามาถึงยังสถานที่แห่งนี้ก่อน แต่ในตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าจะอยู่ในขั้นวิกฤตแล้วเรียบร้อยนะครับ เพราะมันก็ยังมีสัตว์อสูรสองตัวทำการโจมตีไล่ล่าเล่นงานเขา ถึงแม้ว่าตัวมันจะดูน่ารักตะมุตะมินะครับ แต่ทว่าในด้านความแข็งแกร่งของพวกมัน แม้แต่ระดับจักรพรรดิอมตะก็ยังไม่สามารถที่จะเอาชนะพวกมันได้เลยนะครับ เป็นเหตุผลที่ท่านทำให้ท่านผู้โสผู้นี้ก็แบบว่าถูกโจมตีเล่นงานอยู่ฝ่ายเดียว สุดท้ายแล้วตัวเขานั้นก็ได้ระเบิดตัวเองตายไป ในตอนนี้กลับมาเกิดใหม่ถึง สามหมื่น กว่าครั้งแล้วเรียบร้อยเลยครับ ถือว่าเป็นจำนวนที่เยอะพอสมควร ถึงแม้ว่าร่างของพวกมันนั้นจะได้ถูกระเบิดแตกสลายตายไป แต่สุดท้ายพวกมันก็ยังสามารถฟื้นคืนชีพคืนร่างกลับมาเป็นปกติได้ ในตอนนี้มุ่งเป้าหมายมาหาพระเอกเลย พยายามพุ่งเข้าโจมตีพระเอกมา แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรพระเอกได้นะครับ พระเอกเพียงแค่ปลดปล่อยพลังแรงกดดัน กดตัวพวกมันเอาไว้ และก็ได้พูดบอกกับพวกมันไปว่า ไปให้พ้นทางข้าซะ จนสุดท้ายแล้วพวกมันก็แบบรับรู้ถึงแรงกดดันอันแข็งแกร่งของพระเอกนะครับ ก็ต้องรีบเพ่นหนีออกไปจากที่นี่ไป ส่วนทางด้านของเท่าโสคนเดิมที่ได้ปรากฏตัวมา กลับมาเกิดมาอีกครั้งนะครับ ตัวเขานั้นก็รู้สึกตกใจมากพอสมควร ว่าชายคนนี้เป็นใครมาจากไหนกันแน่ แม้แต่กระทั่งสัตว์อสูรที่แข็งแกร่งมากๆที่เขานั้นยังไม่สามารถจัดการกับพวกมันได้ แต่ก็ต้องรีบเพ่นหนีออกไปนะครับ ก็ได้กล่าวขอบคุณชื่นชมทักทายกันไป แต่ถึงแม้จะสามารถจัดการสัตว์อสูรทั้งสองตนไปได้ มันก็ยังมีสัตว์อสูรตนหนึ่งได้ปรากฏตัวออกมาอีกแล้วนะครับ ซึ่งพวกมันเองก็ไม่ไม่คล้ายว่าเป็นสัตว์อสูรนะครับ เหมือนกับว่าเป็นน้ำเต้า ซึ่งตัวมันเองก็จะมีหมายเลขที่ติดตัวมันเอาไว้ ก็จะมีทั้งหมดเจ็ดตัวนะครับ แต่ว่าตัวหนึ่งมันก็ได้หายไป มันก็จะเป็นหมายเลขหกของพวกมัน พวกมันที่ได้ปรากฏตัวมาแล้ว ก็ได้พูดบอกกับเพกว่า เอาเจ้านายของข้ามาซะ เจ้านายของข้านะส่งกลับคืนพวกเรามาซะ ก่อนที่พวกมันจะพยายามเข้าโจมตีพระเอกมา ซึ่งพระเอกก็สามารถรับรู้ถึงเหตุการณ์ทั้งหมดได้นะครับ ในตอนนี้พระเอกที่มีความคิดฉลาดเฉลียวหลากแล้วมากๆเลยครับ พระเอกก็ได้นำเอาเจ้านายของพวกมันออกมา แต่ว่ามันก็จะเป็นคล้ายๆกับสิ่งที่พระเอกนั้นสร้างขึ้นมาจิตวิญญาณเท่านั้น ส่งมอบให้กับพวกมันไป ร่างกายของเจ้านายของเจ้า ถูกงูยักษ์ทำการสังหารไปแล้ว เจ้ารีบไปช่วยเจ้านายของเจ้าซะ ซึ่งพวกมันก็เชื่อในคำพูดของพระเอกนะครับ ก็ต้องรีบตามไปเพื่อช่วยเหลือเจ้านายของพวกเขา ซึ่งพระเอกก็สามารถรับรู้ถึงเหตุการณ์ได้หมดนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นการสร้างขึ้นมาด้วยภาพลวงตาและก็จินตนาการเท่านั้น พระเอกเลยทำการแต่งเสริมเติมแต่งมันเข้าไปนะครับ จนสุดท้ายแล้วมันก็เลยได้อยู่ในการควบคุมของพระเอกทั้งหมดเลย เป็นเหตุผลที่ทำให้หญิงสาวผู้สงสาร ตัวเธอนั้นก็รู้สึกตกใจมากพอสมควร ตัวเขานั้นก็เลยได้ถามกับพระเอกไป เจ้าคุ้นเคยกับสถานที่แห่งนี้มากอย่างนั้นหรอ ถึงสามารถควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างได้ แต่พระเอกก็ได้ตอบไปเลยว่าไม่รู้คำเดียวนะครับ แม้แต่กระทั่งตัวเธอนั้นก็ตกใจเลยทีเดียวนะครับ ขนาดพระเอกไม่สามารถรับรู้ได้ แต่ทำไมถึงสามารถควบคุมทุกอย่างได้ เป็นใครกันแน่ว่าชายคนนี้ แต่ถึงแม้ตัวเธอจะพยายามปกปิดเรื่องราวทั้งหมดจากพระเอกว่าเป็นเพียงแค่หญิงสาวผู้ส่งสาร แต่พระเอกก็สามารถรับรู้ตัวตนที่แท้จริงของเธอ ก่อนที่จะดึงเอาบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ในร่างกายของเธอออกมาเหมือนกันนะครับ ซึ่งพระเอกก็รู้ได้เลยนะครับว่าตัวเธอผู้นี้เป็นคนที่คอยหาบุคคลที่แข็งแกร่งเพื่อเข้าร่วมงานประชุมเหล่าทวยเทพเจ้า แต่พระเอกก็ไม่ได้สนใจในสิ่งที่เธอนั้นต้องการแต่อย่างใด ในตอนนั้นเองพระเอกก็ทำการเปิดประตูมิติ และก็ได้ออกไปจากที่นี่เลยนะครับ แม้แต่กระทั่งตัวเธอนั้นก็รู้สึกตกใจมากพอสมควร เพราะทุกสถานที่ที่อยู่ในดินแดนเส้นลำปานที่สองแห่งนี้ มันถูกกำหนดกฎเกณฑ์เอาไว้แล้วเรียบร้อย แต่ทำไมพระเอกถึงสามารถแหกกฎเกณฑ์ และก็ได้เปิดประตูมิติเพนนีออกมาจากที่นี่ได้อีก เก่งเกินไปหรือเปล่าวะเนี่ยแต่สุดท้ายก็จบไปก่อนนะครับสำหรับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ล่าสุดแล้วนะครับ อี พี หน้าคลิปหน้า เดี๋ยวมาต่อกันได้ใหม่ในวันอังคารหน้านะครับสำหรับเรื่องนี้ ในตอนนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ